สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Cantabile นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้เป็น IG compilations ep 8 แล้วค่ะ
เปิดคลิปมาด้วย typography ค่ะ คือช่วงนั้นน้ำหวานมีความ in typography พอสมควรค่ะ typography คือการที่เขียนตัวอักษรหลาย ๆ แบบให้มันดูเป็นทรงที่มันน่ารักน่ารักนะคะ อีกอันที่หวานกำลังอินด้วยช่วงนั้นก็คือการลากเส้นเส้นเดียวให้เป็นรูปภาพค่ะน้ำหวานก็เลยเอามาเขียนข้อพระคัมภีร์ 2 ข้อนะคะ อันแรกคือ press on toward the goals คือให้มุ่งมั่นบากบั่นสู่หลักชัยค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่สื่อถึงการจับมือเอาไว้คือนาฮูมบทที่ 1 ข้อที่ 7 ค่ะคือ The Lord is a good a stronghold in the day of distress พระเจ้าจะจับคุณไว้อย่างมั่นคงในวันที่คุณพบความยากลำบากค่ะ ในคลิปที่ 2 นะคะ ยังเป็นการที่น้ำหวานพยายามจะแบบว่า encourage ตัวเองด้วย Bible verse นะคะ รอบนี้เป็นเรื่องของเวลาค่ะน้ำหวานก็เลยเขียนนาฬิกาใหญ่ๆเอาไว้เลย ในความเชื่อของคริสเตียนนะคะ พระเจ้าจะมีเวลาของพระองค์เอง แต่ว่าเราที่เป็นคนรอคอยบางทีอาจจะรู้สึกขัดใจไปบ้างนะคะ เราก็ต้องคอยเตือนตัวเองว่าทุกอย่างมีวาระเวลาอันเหมาะสมและ perfect ที่สุด ตอนน้ำหวานโพสต์คลิปนี้น้ำหวานก็เขียนใน status ว่าน้ำหวานนะคิดถึง perfect timing ในการอบขนมค่ะ ตอนน้ำหวานที่นิวซีแลนด์นะคะ host mom บอกว่ามันมีเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะเปิดเอาเค้กออกมา ถ้าเราเปิดไวไปเค้กอาจจะยุบ ถ้าเราเปิดช้าไปเค้กอาจจะไหม้ มันจะมีแค่ช่วงเวลาเดียวเลยที่เราดึงออกมาถูกเวลาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้ perfect cake น้ำหวานก็เลยเขียนบันทึกเตือนใจตัวเองนะคะว่าให้น้ำหวานให้คุณค่ากับการรอคอย และให้น้ำหวานยังมั่นคงในความเชื่อและความหวังว่าพระเจ้าที่น่ารักของน้ำหวานเนี่ยจะให้สิ่งที่ที่สุดในเวลาที่เหมาะสมที่สุดกับน้ำหวานแน่นอนค่ะ
คลิปต่อมานี้นะคะ เป็นช่วงที่น้ำหวานกำลังเห่อสีไม้ระบายน้ำ 72 สีค่ะ หาโอกาสใช้เรื่อยๆเลยล่ะ จริงๆ อันเนี้ยน้ำหวานตั้งใจจะวาดรูปเป็นชีสยืดนะคะ แต่ว่าวาดออกมาแล้วมันไม่ได้อะไม่ได้จริงๆเลยก็เลยใช้แต่งอย่างอื่นด้วยสติกเกอร์แทนนะคะ แล้วก็กะจะเขียนทับๆไป สติกเกอร์ตัวอักษรอันนี้นะคะน้ำหวานได้มาจากร้าน Mr. DIY ค่ะ ตอนนี้จำราคาไม่ได้แล้ว แต่ไม่น่าจะแพงมากนะ เจ้าสติกเกอร์ตัวอักษรที่หวานใช้คำว่า MAT อันนั้นนะคะ ความพิเศษมีอยู่ว่าน้องเป็นผ้าค่ะ เป็นผ้าสักการะแล้วโหสีมันน่ารักมาก บางอันก็จะมีเคลือบสีเงินเงินทองทองด้วยนะคะ ด้วยความที่หน้านี้เนี่ยน้ำหวานก็ fail ไปแล้ว เพราะว่าทำตัว background แบบไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็เลยกะดึงความสนใจแก้ตัวค่ะ โดยการเล่นลูกเล่นเขียนตัวอักษรเยอะๆนะคะ จะได้ทำให้ความโดดเด่นของไอ้ตรงที่เราทำชีสยืดพังๆมันหายไป ส่วนพวกหัวข้อสำคัญนะคะน้ำหวานจะใช้วาชีเทปแปะไปแล้วก็เขียนทับค่ะ คราวนี้เวลาจดถ้าต้องการอะไรที่มันต่างหากออกมาค่ะน้ำหวานก็จะพยายามเขียนแล้วก็สร้างกรอบไว้ในใจก่อน พอจดเสร็จแล้วค่อยขีดกรอบนะคะ อย่างอันนี้น้ำหวานก็ทำให้มันดูคล้ายๆพวงสมุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาวาชีเทปนะคะ ปกปิดส่วนที่มันขี้ริ้วขี้เหร่ตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็เขียนข้อความไปค่ะ ตกแต่งเพิ่มอีกเล็กน้อยแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ
คลิปนี้ก็เป็นอีกความเห่อนะคะ คือน้ำหวานนะเพิ่งถอยพวกน้องกระดาษตกแต่งแบบนี้มาค่ะ ก็หาเรื่องจะใช้นั่นแหละ คอนเซปต์การตกแต่งหน้านี้นะคะทำให้เหมือนเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็ให้เหมือนกับบางส่วนเปิดภาพขึ้นมา บางส่วนเปิด document ขึ้นมา ตกแต่งส่วนที่เป็นหัวข้อด้วยสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ จากนั้นน้ำหวานก็แบ่งค่ะ ส่วนที่เป็นเนื้อหาพวกช่วงเกริ่นช่วงอะไรเนี่ยก็ใส่เข้าไปในกรอบ ส่วนที่เป็นเนื้อหาจริงๆ ก็คือใส่ด้านนอกนะคะ อาจารย์ท่านนี้เวลาเทศชอบยกตัวอย่างค่ะ ช่วงที่หวานฟังตัวอย่างน้ำหวานก็นั่งขีดกรอบส่วนอื่นไปเพลินๆก่อนนะคะ คราวนี้ในส่วนเนื้อหาค่ะมีการยก dialogue ในพระคัมภีร์ออกมานะคะน้ำหวานก็เลยลองเขียนให้เป็น bubbles คล้ายๆกับเป็นโปรแกรมแชทค่ะ ตอนนี้หน้าอื่นก็ดูเต็มแล้วใช่ไหมคะน้ำหวานก็เลยกะให้มันเต็มยิ่งขึ้นโดยการขีดให้มันเป็นกริดทั้งหมดค่ะ
ส่วนที่เป็น bubble ส่วนที่เป็นกรอบก็เก็บเอาไว้สำหรับเนื้อหาสำคัญหรือข้อความต้องเน้นย้ำนะคะ
ตกแต่งส่วนที่เป็นรูปภาพให้มันแน่นขึ้นไปอีกนะคะ ด้วยข้อความที่อาจารย์เขาย้ำเป็นประโยคสุดท้ายก่อนปิดการเทศค่ะ การจดหน้านี้เป็นการจดอยากคุมโทนค่ะ อยากคุมโทนเป็นเขียวม่วงดูนะคะ มีความเขียวม่วงมานานแล้วแหละ แล้วมันก็กลับมาบูมอีกสักรอบหนึ่งน้ำหวานก็ไม่ได้ละ เราห้ามตกเทรนด์ละ นอกจากนั้นนะคะน้ำหวานก็ดูพวก IG ที่เขาทำ scrapbooking เยอะๆค่ะ ก็เลยอยากทำบ้างนะ ก็คือเอาพวกภาพหลายๆภาพมาประกอบร่างกันเป็นภาพใหม่ค่ะ วาชีเทปตัวนี้น่าจะเห็นกันบ่อยนะคะ มันจะเป็นสีคล้ายๆกับ watercolor ค่ะ คราวนี้ถ้าใช้ตัวนี้แล้วฉีกด้วยนะ โห เอฟเฟกต์มันสวยมากเลยนะหวานติดใจสุดๆไปเลยค่ะ สาเหตุที่เราเอาสีไม้มาเขียนเป็น calligraphy หรืออักษร cursive แบบนี้นะคะ คืออยากลองค่ะว่าถ้าเราใช้สีไม้ระบายน้ำและตามด้วยพู่กันเนี่ย จะทำให้ได้เอฟเฟกต์เหมือนกำลัง calligraphy ด้วยสีน้ำหรือเปล่า ผลคือมันได้เหมือนกันมากค่ะ และยิ่งถ้าเราผสมสีแบบนี้นะโหสวยจริงๆค่ะ อันนี้ให้ดูเป็นไอเดียนะคะ สมมติจะตกแต่งอะไรมากๆเลย แต่ว่าไม่มีสติกเกอร์หรืออะไรที่จะใช้ได้นะคะ ก็อาจใช้ปากกานี่แหละค่ะ ระบายเป็นฐานไม่กลมๆ ก็เหลี่ยมๆ หรือแบบทรงเลขาที่ทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วก็เขียนตัวอักษรเข้าไปข้างในมันออกมาน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่คือตาปั๊ม DIY นะคะ ไม่ใช่นวัตกรรมนะคะ มีคนบอกว่าเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วก็มีการใช้แล้วค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการปริ้นมันไม่ได้ว่องไวเท่ากับปัจจุบันนะคะ ถ้าต้องการจะปริ้นหัวจดหมาย ถ้าต้องการจะปั๊มตรงที่เป็นหัวแฟกซ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ตรงนี้ปั๊มไปตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นน้ำหวานใช้แค่แบบระยะเดียวแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นอีกใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ไม่ดีนะ น้องดีม มากๆเลยนะคะ เสียอย่างเดียวมันทำความสะอาดยากอะค่ะ กว่าจะมานั่งค่อยๆวางทีละตัวก็เหนื่อยแล้ว แล้วพอทำเสร็จต้องค่อยๆเช็ดน้องแล้วเอาน้องกลับเข้าไปในตลับ เรียกได้ว่าต้องมีเวลาจริงๆอะไม่งั้นก็คือแบบมีความรู้สึกหงุดหงิดเวลาจะใช้อะไรเงี้ยนะคะ รอบนี้น้ำหวานให้หัวข้อเนี่ยโหใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือพอเรารู้ชื่ออาจารย์ท่านนี้แล้วว่าไม่น่าจะมีเนื้อหาเยอะเราก็เลยกินที่ได้ไม่เป็นไร ช่วงระหว่างการจดนะคะน้ำหวานก็พยายามปฏิบัติการถมที่ซึมค่ะ มีส่วนไหนเป็นช่องว่างเราก็ถมๆไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ค่ะ